เป็นอะไรไปตุ๊กตา กินอย่างกับแมวดม นี่ลาบหมูเจ้าประจำที่เธอชอบเลยนะลาบหมูนะเนี่ย
ฉันเบื่อ
อ่ะเบื่อลาบหมูเจ้านี้แล้วเหรองั้นเดี๋ยวฉันไปหาเจ้าอื่นให้ดีไหม
ไม่ใช่ ที่บอกว่าเบื่อน่ะหมายถึงเบื่อชีวิตแบบนี้
ตุ๊กตาเราก็คุยกันเรื่องนี้แล้วไงว่าฉันขอเวลาอีกหน่อยนึงเดี๋ยวพอฉันทำงานเก็บเงินได้เยอะๆเนี่ยเราก็ได้ย้ายที่อยู่แล้ว
แล้วเมื่อไหร่ชาตินะนี่รายรับรายจ่ายเราก็แทบจะไม่พอแล้วไหนพี่จะต้องส่งเงินไปบ้านนอกนั่นอีกแล้วแบบเนี้ยอีกกี่ปีกี่ชาติถึงจะได้ย้ายอะ
นี่ตุ๊กตา ตอนเนี้ยฉันคุยกับเฮียเขาไว้แล้วนะเรื่องทำงานล่วงเวลาเสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์วันหยุดราชการเนี่ยขอทำงานหมดเลยอีกไม่นานหรอกเก็บเงินได้แน่นอน
ไม่รู้ล่ะถ้าขืนยังเป็นอย่างนี้ต่อไปนะในอนาคตฉันทำอะไรขึ้นมาพี่ก็อย่ามาว่าฉันละกันฉันอิ่มละ
ตุ๊กตา เดี๋ยวเพื่อนเฮียจะมาดูรถล่ะ ยังไงรับรองลูกค้าเฮียด้วยนะ
ได้ค่ะเฮีย
อ้าวสวัสดีปอแล้วตุ๊กตาล่ะไม่ได้มาด้วยกันเหรอ
อ๋อพอดีเฮียเขาเรียกไปเมื่อกี้เห็นว่ามีลูกค้าที่เป็นเพื่อนเขามามั้งแต่ก็น่าแปลกใจเนาะทำไมเขาไม่ให้ฟางไปดู
อ๋ออาจจะเป็นเพราะว่าเฮียเขาคงรู้สึกว่าตุ๊กตามีประสบการณ์มากกว่าฉันแถมตุ๊กตาก็อยู่ที่นี่มาก่อนฉันด้วยฉันว่านะลูกค้าคนนั้นน่ะอาจจะเป็นลูกค้าคนสำคัญของเฮียเขาก็ได้เฮียเขาก็เลยไว้ใจตุ๊กตามากกว่า
นั่นสิเนาะ
คันนี้เป็นรถรุ่นใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเมื่อวานเลยนะคะเสี่ยตุ๊กตาว่าคันเนี่ยเหมาะกับเสี่ยมากเลยนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะครับที่แนะนำให้ผมอะเซลล์ตุ๊กตานี่เป็นเซลล์ที่ตาแหลมใช้เล่นเลยนะครับ
แหมก็เสี่ยเป็นลูกค้าคนสำคัญของเฮียนี่คะเฮียเขาเลยมอบหมายให้ตุ๊กตามาดูแลแถมยังกำชับไว้อีกว่าห้ามให้มีอะไรขาดตกบกพร่องค่ะ
แล้ว ดูแลแค่ที่นี่เหรอครับ ดูแลที่อื่นด้วยได้ไหมครับ
แหม เสี่ยนี่ปากหวานจริงๆเลยนะคะ ไม่รู้ว่าปากหวานกับเซลล์ทุกคนแบบนี้เลยหรือเปล่า
เซลล์ตุ๊กตาก็พูดไปนะครับ ผมเนี่ยปากหวานแค่กับเซลล์ตุ๊กตาคนเดียวแค่นั้นแหละครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูมินิด้านนู้นกันนะคะ คันนี้ก็เพิ่งเข้ามาเมื่อวานเหมือนกันค่ะ
เนี่ยตุ๊กตา เมื่อกี้ตอนที่พี่ทำงานอยู่ ตอนที่ตุ๊กตาพาลูกค้าดูรถอ่ะพี่ได้ยินที่เตี่ยเขาคุยกับตุ๊กตาหมดแล้วนะ
พี่อยู่แถวนั้นเหรอ แล้วทำไมฉันไม่เห็นพี่เลยอะ
รถมันบังอยู่อ่ะ แต่ทำไมตุ๊กตาต้องไปทำอย่างนั้นน่ะพี่ว่ามันดูไม่ดีเลยนะ
ที่ฉันต้องพูดแบบนั้นก็เพราะอยากให้เสี่ยเขาซื้อรถไงพี่ ถ้าเขาซื้อเราก็จะได้ค่าคอมนะ
พี่ก็เข้าใจแต่ตุ๊กตาพี่กลัวว่ามันจะดูไม่ดีในสายตาของเซลล์คนอื่นอ่ะถ้าเกิดใครเขามาเห็นเข้าอ่ะ
แล้วทำไมตุ๊กตาต้องแคร์คนอื่นด้วย ในเมื่อคนอื่นเขาไม่ได้ให้เงินตุ๊กตามากินข้าวซะหน่อย ลูกค้าเท่านั้นแหละที่จะทำให้ตุ๊กตามีเงินกินข้าว มีเงินจ่ายค่าเช่าห้องสับปะรังเคนั่น มีเงินจ่ายค่าโทรศัพท์
ตุ๊กตาอย่าโกรธพี่เลยนะ ที่พี่บอกไปเนี่ยก็เพราะพี่หวงพี่กลัวคนอื่นเขาจะมาแย่งอ่ะ
พี่ปอ มันคืองานของฉันนะ พี่ต้องเข้าใจฉันสิ หรือว่าพี่จะให้ฉันลาออกไม่ต้องทำมันแล้วงาน แต่ว่าพี่มีเงินเลี้ยงฉันไหมล่ะ
ตุ๊กตาพี่อะอยากให้ตุ๊กตาทำงานมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าจะมีเงินมาเลี้ยงหรือไม่ได้เลี้ยงหรอกแต่คนเราเนี่ยพอมีงานทำปุ๊บมันก็จะมีคุณค่าขึ้นมายังไงเล่า
เหมือนที่เขาว่ากันละนะชีวิตยังมีค่า ค่าน้ำค่าไฟ ค่าเช่าบ้านค่ารถเยอะแยะไปหมด
นั่นมันคนละค่ากันแล้วนั่นมันเรียกว่าภาระ
เอ็ม จี สีฟ้าที่คุณลูกค้าจองไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ฟัง ตุ๊กตาไปไหนเนี่ยนี่จะเที่ยงแล้วนะ
เออ อ๋อ เห็นว่าตุ๊กตาพาลูกค้าคนเดิมไปลองรถอะลูกค้าเขาจะซื้อรถก็เลยต้องลองขับ แต่ก็ ออกไปเป็นชั่วโมงแล้วนะ ยังไม่เห็นกลับเข้ามาเลย
ลองรถอะไรเป็นชั่วโมงปกติก็ลองกันแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นแหละแล้วนี่เฮียเขาไม่ว่าเหรอเนี่ย
เฮียเขาไม่ว่าหรอก เพราะว่าเสี่ยตีคนเนี้ยเขาเป็นเพื่อนกับเฮียเจ้าของเต็นท์รถอีกทีนึงอะ
อ๋อ ว่าแล้วว่าลูกค้าคนนั้นต้องเป็นเสี่ยตีอ่ะ เอาตุ๊กตามาพอดีเที่ยงเลยไปกินข้าวกันเที่ยงแล้ว
เอ้ผู้ชายคนนี้ใครเนี่ยตุ๊กตา
เออญาติฉันนะคะเราเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน พี่ปอพี่ไปกินข้าวก่อนเลยนะ ฉันขอคุยเรื่องรถกับเสี่ยติเขาก่อน
ฟาง นี่ ฉันกับตุ๊กตาเป็นพี่น้องกันแล้วเหรอเนี่ย
เออฉันว่าที่ตุ๊กตาพูดแบบนั้นอาจจะเป็นเพราะว่าไม่อยากให้ลูกค้ารู้ก็ได้มั้งปอ
เฮ้ยฟางเราขายรถเนี่ยเราก็ต้องขายที่ตัวสินค้าสิ ไม่ใช่ไปหว่านเสน่ห์ไปยั่วยวนเขาว่าแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะฟาง
เอาเถอะนะ ฉันว่าตุ๊กตาเขาอาจจะอยากปิดจ็อบนี้ให้ได้ก็ได้มั้ง อย่าไปคิดมากเลยไปกินข้าวกันเถอะ
เออเออเออไปไป อ่า ปากเลอะหมดแล้วดูสิเนี่ย ฟังฟังฟัง
เออ
ยิ้มอะไรเนี่ยกินข้าวดิแมงวันตอมหมดแล้วเนี่ย
อ๋อ เออฉันไม่ได้เป็นไร แค่ คิดอะไรเพลินๆอยู่เฉย
อ่ะ อืม นี่ก็จะบ่ายอยู่แล้วตุ๊กตายังไม่มากินข้าวอีกนี่ที่สั่งไว้จะชืดหมดแล้วนะเนี่ย
ๆฉันว่า เรากินกันไปก่อนเถอะ ตุ๊กตาอาจจะยังติดคุยกับลูกค้าอยู่อะแล้วก็อาจจะสั่งข้าวเข้าไปกินที่เต็นท์เราก็ได้
อ๋อเออก็ ฉันก็กินงั้นแหละ กินเถอะกินกิน นี่ตุ๊กตา ที่เธอไปบอกลูกค้าคนนั้นวันนี้ว่าฉันเป็นญาติกับเธอเนี่ย ฉันไม่สบายใจเลย
มันจำเป็นต้องบอกแบบนั้นพี่ปอ เพราะว่าฉันน่ะอยากขายรถให้เสี่ยติเขาได้ เราจะได้ย้ายออกไปจากห้องรูหนูเนี่ยสักทีไง
แต่มันก็ไม่เห็นจำเป็นที่เธอจะต้องไปบอกลูกค้าว่าเธอโสดเลยนี่ ถ้าเกิดเสี่ยเขารู้ว่าเธอมีสามีแล้วเขาจะไม่ซื้อรถกับเธองั้นเหรอ อย่างนี้ฉันว่ามันแปลกๆอยู่นะ
ไม่รู้ สิ ตอนนั้นฉันคิดได้แค่ว่าการที่ฉันบอกเขาไปว่าโสด โอกาสที่เขาจะซื้อรถมันมากกว่าการที่ฉันบอกว่าฉันมีสามีแล้ว
นี่แต่การขายของเนี่ยมันต้องขายด้วยตัวสินค้าไม่ใช่หรือไง ไม่ใช่ขายด้วยอย่างอื่นหรือว่าไปพูดจาโกหกเขาแบบเนี้ย
แต่ฉันก็เห็นเซลล์คนอื่นๆเขาก็ทำแบบนี้กันนี่ มันเป็นการเอาใจลูกค้าทำให้ลูกค้าประทับใจ ส่วนลูกค้าเขาจะคิดยังไงคิดแบบไหนเราไม่สามารถห้ามเขาได้หรอก
ใช่ เราห้ามเขาไม่ได้แต่เราห้ามตัวเราได้ไง ไม่ให้เราต้องไปเล่นหูเล่นตาไปโปรยเสน่ห์ใส่เขาแบบนั้นน่ะตุ๊กตา
โอ๊ยฉันอธิบายไปพี่ก็คงไม่เข้าใจหรอก ฉันไม่คุยกับพี่ละ ไปอาบน้ำเตรียมตัวนอนดีกว่า คิดได้หรือยังคะ
ก็เล็งๆมินิคันนี้ไว้อยู่นะ
อ๋อ งั้นเดี๋ยวเชิญดูคันอื่นก่อนก็ได้
เฮ้ย อย่าเลยปอ นั่นลูกค้าเรานะ มีอะไรอ่ะค่อยกลับไปคุยไปเคลียร์ที่บ้านดีกว่า
โทษทีฟาง ฉันลืมตัว ตุ๊กตาไม่น่าทำอย่างนั้นเลย
จริงๆจะโทษตุ๊กตาแค่ฝ่ายเดียวมันก็ไม่ได้หรอกนะ เราต้องโทษที่ลูกค้าของเราด้วยเขาตบมือข้างเดียวอ่ะยังไงมันก็ไม่ดังหรอก
เออฟาง ตุ๊กตาเขาบอกคุณตีว่าฉันไม่ใช่สามีเขาแต่เป็นญาติอ่ะ นี่ถ้าเป็นเธอเธอจะทำแบบนั้นไหมถ้าเธอไม่ใช่คนตัวเปล่าเล่าเปลือยอะ
ถ้าเป็นคนอื่นนะฉันไม่รู้หรอกนะ มันก็แล้วแต่คนอ่ะ แต่ถ้าเป็นฉันฉันไม่ทำแบบนั้นหรอก แต่ก็อย่างว่านะปอ คนอย่างเสี่ยตีอ่ะต่อให้จะรู้ว่าตุ๊กตามีสามีอยู่แล้วแต่ยังไงเขาก็คงไม่สนใจหรอก
เออฟาง ฉันขอให้เธอช่วยอะไรหน่อยสิ ถ้าเธอมีโอกาสอ่ะ เธอช่วยไปบอกตุ๊กตาหน่อยนะว่าที่ฉันทำทั้งหมดเนี่ยก็เพื่อตุ๊กตานะ
ได้สิ ถ้าเกิดว่ามีโอกาสเดี๋ยวฉันลองพูดให้นะ
ขอบใจมากงั้นฉันไปแล้วเดี๋ยวต้องไปดูรถลูกค้าต่อ
ตุ๊กตา ฉันมีเรื่องอยากจะคุยกับเธอนิดหน่อยอะ
อ้าวฟาง มีเรื่องอะไรเหรอ อย่าบอกนะว่าเรื่องของปอน่ะ
เธอรู้ได้ไงว่าฉันจะมาคุยเรื่องนี้อะ
แหม ทำไมฉันจะไม่รู้ล่ะ ก็ช่วงหลังๆที่ฉันไม่อยู่ เธอดูสนิทสนมกับปอดีนะ ไปไหนมาไหนด้วยกัน ไปกินข้าวด้วยกัน
ฉันไม่ได้อะไรเลยนะตุ๊กตา คือฉันก็แค่ไปเป็นเพื่อนปอเฉย
นี่ฟางไม่ต้องร้อนตัวหรอกฉันไม่ได้จะว่าอะไรสักหน่อยเพราะว่าตอนเนี้ยฉันมีเป้าหมายใหม่แล้ว
ๆอย่าบอกนะว่า เธอจะทิ้งปอไปแล้วไปหาเสี่ยตีอ่ะ นี่เธอไม่คิดบ้างเลยเหรอว่าเสี่ยตีเขาอาจจะมีลูกมีเมียอยู่แล้วก็ได้อ่ะ
จะมีหรือไม่มีฉันไม่สนใจหรอกนะฟางฉันสนแค่ว่าตอนนี้ฉันต้องออกไปจากชีวิตเสงเคงแบบนี้ได้แล้ว
แล้วนี่ เธอไม่นึกถึงปอบ้างเลยเหรอ ว่าเธอทิ้งปอไปแบบนั้นอ่ะแล้วปอเขาจะเสียใจมากขนาดไหนอ่ะ เพราะจากที่ฉันดูดูแล้ว ปอเขาก็รักเธอมากเลยนะตุ๊กตา
เรื่องปอฉันก็ คิดอยู่เหมือนกันนะฟางแต่จะทำยังไงได้ล่ะในเมื่ออะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดว่าแต่ เธอเองก็ดูสนใจปอดีเหมือนกันนะ งั้น ฉันยกให้เธอก็แล้วกัน
ฟาง ตุ๊กตาไปไหนแล้วอะ
อ๋อไม่เห็นตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้วอะ เออ เรื่องที่นายขอให้ฉันคุยกับตุ๊กตาให้อ่ะฉันคุยมาเรียบร้อยแล้วนะ
อ๋อ ขอบคุณเธอมากนะ
อ้าว แล้วนี่ไม่อยากรู้เลยเหรอว่าฉันกับตุ๊กตาคุยอะไรกันอะ
เอาเป็นว่า ตอนที่พวกเธอสองคนคุยกันพอดีว่า ฉันบังเอิญอยู่แถวนี้พอดีก็เลยได้ยินทุกอย่างหมดแล้วอะ
นายได้ยินเหรอ
ใช่ แต่ถึงฉันไม่ได้ยินเนี่ยฉันก็พอจะเดาได้คร่าวๆอยู่แล้วแหละ อย่างวันนี้ฉันไม่เห็นตุ๊กตามาตั้งแต่เช้าแล้ว ถ้าจะให้เดาก็ คงไปกับเสี่ยตีแน่ๆเลยอะ
เอาเป็นว่า ก็ค่อยๆพูดค่อยๆจากันก็แล้วกันนะปอ
ขอบใจเธอมากนะฟาง วันนี้กลับบ้านไปฉันก็ว่าจะคุยเรื่องนี้กับเขาอยู่เหมือนกันนะ
พี่ปอฉันลาก่อนนะพี่ เสี่ยตีเขาขอให้ฉันไปอยู่กับเขา ฉันคิดดูแล้วว่าอยู่กับพี่มันมีแต่ความลำบาก ฉันทนความลำบากมานานแล้ว วันนี้ฉันจึงตัดสินใจแบบนี้ พี่ให้อภัยฉันนะ ลาก่อนนะพี่
ฟัง ตุ๊กตาเขาไปแล้วนะ
ฮะ ไปไหนเหรอ
ไปอยู่กับไอเสี่ยตีแล้ว เก็บข้าวของไปซะเกลี้ยงห้องเลย
ฉันเสียใจด้วยนะปอ
ไม่เป็นไรหรอกฟาง ฉันทำใจเอาไว้แล้วแหละเพราะฉันรู้ ว่าตุ๊กตาเนี่ยเขานิสัยเป็นยังไง เขารักสบายไม่ชอบความลำบาก เพียงแต่ตอนแรกเนี่ย ฉันคิดว่าความรักจะเอาชนะทุกอย่างได้ แต่ว่าฉันคิดผิด
อย่าเสียใจไปเลยนะปอ เดี๋ยวเรื่องเนี้ยมันก็ผ่านไปได้
ตั้งแต่คบกันมา ฉันเคยถามเขาเรื่องมีลูกแต่เขาบอกเสมอว่าเขาไม่อยากให้ลูกเขามีชีวิตที่ลำบาก เขาอยากมีลูกเมื่อพร้อม แต่ดูสภาพฉันสิฟาง คำว่าพร้อมของฉันคือเมื่อไหร่อ่ะ มันจะเป็นชาตินี้ หรือว่าชาติหน้ากันแน่
เอาเป็นว่า ฉันเป็นกำลังใจให้นายนะปอ สู้ๆนะ เดี๋ยวเวลามันก็ช่วยเยียวยาหัวใจของนายเอง
ฉันไม่รู้ว่าจะสู้เพื่ออะไรแล้วฟาง ฉันไม่รู้ว่าจะสู้เพื่อใครแล้ว ฉันว่าฉันจะลาออกกลับไปอยู่บ้านนอก ที่ฉันเข้ามาอดทนทำงานในเมืองกรุงก็เพื่อที่จะ ได้มีชีวิตที่สุขสบายสร้างเนื้อสร้างตัว แต่สิ่งที่ฉันได้กลับไป กลับเป็นบาดแผลที่เวอะหวะ
ปอ นายเป็นคนดีมากเลยนะ นายเจอเรื่องแค่นี้เองอ่ะ อย่าเพิ่งท้อสิ ถึงแม้ว่าจะไม่มีใครมองเห็นในความดีของนายอ่ะ แต่อย่างน้อยก็มีฉันคนนึงนะที่มองเห็น
ขอบใจมากนะฟาง ฉันรู้ ว่าเธอคิดยังไงกับฉัน แต่สำหรับฉันเนี่ย ชีวิตนี้ ฉันคิดว่าฉันคงรักใครไม่ได้อีกแล้วแหละ เพราะสำหรับฉันเนี่ย ความรัก มันมีไว้เพื่อเพียงคนคนเดียวเท่านั้น และคนคนนั้นก็คือ ตุ๊กตา
ปอ นายไม่แฟร์เลยนะ คนที่เขาเห็นค่าในตัวนายอ่ะก็มีอีกตั้งเยอะแยะอ่ะ แต่นายกลับเอาหัวใจของนายไปมอบให้กับคนที่เขาไม่เห็นค่าในตัวนายเนี่ยนะ ฉันรู้นะว่านายเสียใจอยู่อ่ะ แต่วันหนึ่งเดี๋ยวบาดแผลในใจของนายมันก็หายไป แล้วมันก็กลายเป็นแผลเป็นที่จะคอยเอาไว้เตือนใจของนายก็แค่เท่านั้นเอง
กว่าแผลมันจะหายเนี่ย ฉันเกรงว่ามันจะอักเสบลามไปจนทำให้ฉันเสียชีวิตนะสิ
ฉันเชื่อมั่นในตัวนายนะปอ นายอ่ะต้องผ่านเรื่องนี้ไปให้ได้ ปอ เคยดูคลิปครูบาช่วยหมูเด้งยัง
เคยเคยน้ำท่วมทุกคลิปเลยครูบาช่วยหมูเด้งด้วยครูบาช่วยหมูเด้งด้วยนะนะ
พี่ปอ
เป็นอะไรไปตุ๊กตา
พี่ตีเขาไล่ฉันออกจากบ้านแล้ว เพราะว่าเขาผู้หญิงคนนึงเข้ามา พอฉันด่าฉันว่าเขาก็มาตบตีฉัน
นี่ แจ้งความหรือยังเนี่ย
เรื่องนั้น ฉันไม่กล้าไปแจ้งความหรอกพี่ พี่ตีมันรู้จักตำรวจทั้งสอนอเลยอะ
งั้นฟ้องสื่อเลยไหมตุ๊กตา อะไรนะ อ๋อ สายไหมต้องรอด หรือว่าคุณกันจอมพลังดีไหม เดี๋ยวฉันโทรให้เลยก็ได้
ฉันเคยขู่เขาไปแล้ว ว่าไม่กลัวฉันเอาเรื่องนี้ไปบอกกับสื่อเหรอ แต่เขาขู่ฉันกลับมาว่า ถ้าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ เขาไม่เอาฉันไว้แน่
เอาเถอะ ยังไงก็ไปหาเฮียก่อนแล้วกันเฮียเขาน่าจะดีใจที่เธอกลับมานะ
จ้ะพี่
นอกจากเฮียจะดีใจแล้ว นายก็คงดีใจด้วยเหมือนกันใช่ไหมล่ะ
ฟัง คนอย่างไอ้ปอเนี่ยนะ เจ็บแล้วจำ ถึงสิ่งที่ตุ๊กตาทำกับฉันเนี่ย ตอนแรกนะฉันอาจจะโกรธก็จริง แต่ว่าเธอ ก็ได้ช่วยเตือนสติฉันเอาไว้
แต่ว่าไหนๆตุ๊กตาเขาก็กลับมาแล้ว แล้วเขาก็ดูมีท่าทีว่าพร้อมจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมด้วยนะ
ต่อไปฉันกับตุ๊กตายังไงก็คงเป็นได้แค่เพื่อนกันนั่นแหละ คนเราเนี่ยถึงไม่ได้เป็นแฟนกันไม่ได้เป็นผัวเมียกัน ก็ยังเป็นเพื่อนกันได้สิ่งที่ตุ๊กตาทำกับฉันเนี่ยมันสร้างบาดแผลให้ชีวิตฉันนะ ถึงแผลมันจะหายไปแต่มันก็ยังเหลือแผลเป็นอยู่ ฟัง เธอจะว่าอะไรไหมถ้าฉันจะขอคบเธออย่างจริงจัง
อืม นายมาขอคบกับฉัน แล้วนายไม่กลัวว่านายจะเป็นแผลเป็นที่ใหญ่กว่าเดิมเหรอ
เรื่องนั้นน่ะฉันไม่รู้หรอก แต่ถึงว่ามันจะเป็นแผลเป็นที่ใหญ่กว่าเดิม แต่ฉันว่า มันก็คุ้มค่าที่จะเสี่ยงนะ
ทีมงาน ทะเล้น ฟิล์ม ขอขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ
<laughs>